ลูกทุ่งของเราคุณแจ็ควอนพ่อตากสินครับ
กรุงธนบุรีนามนี้ดังไปทั่วถิ่นสมเด็จพระเจ้าตากสินยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมาเกริกก้องเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา พระศกนิกรทั่วลา ต่างก็มาขอ พร ธนบุรียังมีลูกนี้คนหนึ่งเสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมาวาวอนแฟนลูกนี้หายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจรตามหาทั่วตรอกซอกซอนจากที่นอนไม่หวน มา น้องไปอยู่ไหน รู้ไหมใจพี่จะขาดนั่งรถอุบลโคราชประกาศหวังพบน้องนางขอนแก่นอุดรเมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมาถามข่าวพี่ป้านา บอกไม่มาแล้วตั้งนานธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสารบนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน7 วันหากไม่กลับบ้าน ห้องนอนคือสุสานเรือนตา
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าร้องอยู่วงเทศบาลเมือง
ร้องไหม
ก็เป็นก็ร้องบ้างร้องให้กับ
ก็ต้องร้องแหละเวลามีงาน
ใช่เวลามีงานผู้สูงอายุประมาณนั้นครับผม
เก่งไงคุณแจ๊คโอ้โหที่เนาะภรรยาคงภูมิใจนะผัวร้องเพลงเพราะอย่างเงี้ยเนาะดีจังเลยอ่ะ
ก็ร้องเพลงก่อนที่จะมีอะไรเนี่ยเราร้องเพลง
แน่คงร้องทุกวิถีแล้วแหละทุกวิถีทางแล้วแหละ